มันเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Teem 49นะก็วันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft นะก็วันนี้เราอยู่กับ อยู่พี่อะไร <laughs> ไม่ใช่นะครับ วันนี้นะคะเราจะมาสอนสร้างบ้านอะไรวะตามใจชอบนะครับ อาจจะเสียงกากนะครับ โอเค อาจจะเสียงดับๆหน่อยก็ขออภัยนะครับผมโอเค เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์นะฮะใช้สโมทอกนั่นเองนะ เพราะว่านะ ที่คิดใหม่ ครับเรา create world ครับ เราจะสร้างมาเป็นโลกแปลนแปลนมึงลึงนะฮะ ช่วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาก็เพราะว่า อะไรวะ ไม่มีคลิปอะไรจะลงนะฮะเลยคิดได้นะ ลงเฮียอะไรวะ ลงอะไรวะ <laughs> ใช่ไหม อ๋อลงสร้างบ้านนี่แหละ สร้างบ้านตามใจชอบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างบ้านเอสกิโมนะฮะว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าแล้วก็ช่างหัวมันเถอะนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่เอสกิโมเนี่ยเราต้องสร้างบ้านใน เฮียอะไรวะ ช่วงนี้ก็มีแต่รอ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  What the เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยครับ ก็มากันต่อนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ก็มากันต่อนะครับเมื่อกี้ก็ได้นานไปนะครับผม นะครับ สิ่งที่ผมจะชอบนะครับก็ เอสกิโมนะครับทุย แล้วก็อะไรวะ อะไรหิมะ นี่ อันนี้หิมะ แล้วก็ ผมจะข้างในผมจะมี redstone อ่ะ จะได้ไม่ไหม้ แล้วก็มี อะไรดี ไม่ใช่ ก็มีอะไรตกแต่งไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างมันก่อนเลย <laughs> ไม่มีของอะไรจะตกแต่ง เดี๋ยวผมจะตกแต่งทีหลัง ที่ผมรู้ๆนะก็เป็นบ้านเอสกิโมที่ พี่เต้เคยสร้างมาแล้วนะฮะใน Let's Play ชีวิตรอดของพี่เขาทำไมเสียงมา ใน Let's Play เอาชีวิตรอดของพี่เขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ก็มีคนเรียกนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ บ้านเอสกิโมเราเป็น หลังใหญ่ๆก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะหลังใหญ่ นี่ประชดเราว่าอย่าหลังใหญ่นะโอเค นะครับ อาจจะมีเสียง ไม่ใช่อาจจะไม่มีเสียงผมนะครับ เดี๋ยวเอามานะ เดี๋ยวครับผมขอ นี่ครับ ก็ขั้นแรกครับ คุณผู้ชมต้องขุดตรงนี้มา4บล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ ท่านผู้ชมก็มา5บล็อกไปเลยนะฮะแล้วปุ๊บประมาณนี้แล้วก็ตั้งตรงนี้นะ โอ้ขอโทษด้วยนะครับ โอ้ นี่ครับแบบประมาณนี้ครับโอเคเจอ บ้านแอสกิโมนี้ผม ก็เคยดูมาจากพี่อะไรวะพี่แมนยูนะคะที่เขาแข่งสร้างบ้านกับเฮียติ๊บนะครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเพราะว่าผมติดตามพี่แมนยูตั้งแต่พี่แมนยูเท่าไหร่วะ150 sub อ่ะติดตามได้เป็นปีแล้วพี่แมนยู นะครับ ผมติดตามพี่แมนยูได้เป็นปีแล้วตั้งแต่ที่เขาได้อะไรวะ150 sub นะครับ ก็ขอ ให้พี่เขาถึงแสนนะไม่ใช่ พี่เขาก็ขอให้พี่เขาถึง200,000ไวๆนะครับพี่แมนยู ผมเป็น FC ทุกสิ่งไปเลย แต่ผมไม่ได้เอา Gmail นี้ครับไปติดตามนะครับผมเอา Gmail ตั้งแต่หน้าแล้ว แต่พี่แจ็คเกอร์ไม่ค่อยติดตามหรอกตั้งแต่ 5 ปีที่ผ่านมาผมอะไรวะ ติดตามพี่แจ็คเกอร์นะฮะ5 ปี อะไรประมาณนั้นนะครับโอเคจะ ใส่กล่องไปแล้วก็ใส่ ครับในที่สุดเราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วครับโอ้โหโคตรง่ายเลยพี่พาย แล้วก็ได้ตั้งลูกตูนไปอีก1 2 3 4โอเคเดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อนว่ามัน work โอ้เดี๋ยวผมทุบตรงนี้ออกแล้วก็ทุบตรงนี้ โอ้โหรถ ที่อะไรไม่ใช่ไหม โอ้โหรถซูเปอร์โฟ ผมว่าท่านผู้ชมไม่ได้ยินหรอกครับซูเปอร์โฟซูเปอร์โฟนี่ครับ อันนี้ก็คือบ้านเอสกิโมโง่ตัวหนึ่งของผมนะครับ ผมไปตกแต่งด้านในก่อนนะครับ ไม่ลงคลิปมานานครับจังหวะนี้เพราะผมไม่ได้ ว่าจะเอาโลอะไรวะ อ๋อเอากระปิบน้ำ กับน้ำ เดี๋ยวเอา เดี๋ยววัดเดอะ ออก นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่น้ำไปใส่น้ำไป แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่ กัน เช็ค สร้าง ไว้เย็ดเด้อ เฮ้ยเย็ดเด้อ what the มันละลายไหมอะไรประมาณนี้ น้ำนี่ เอาทิ้งไป ที่นอนอันนึงพอแล้ว บ้านเอสกิโมต้องใส่เป็นประตูเพื่ออะไรวะ นี่ครับเป็นประตูนี้ก็ได้นะครับอาจจะ โอ้ครับ เพราะว่ามีหมีด้วยนะครับนี่เราหมี โอ้แก๊ส แก๊สแก๊ส เอ้ย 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 ไม่โดนสักครั้งเลยอีดอก อีกดอกนึงตายเลย ตายเลยโอเคค่ะก็มากันต่อครับกับบ้านเรานะ ตกแต่งด้านนอกก็ใส่นิดไปนะเป็น จากหิมะนะครับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆรีบตั้งนะครับ แล้วผมจะปลูกต้นไม้ไปต้นหนึ่งนะครับ ต้นไม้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 แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์วันที่6นะครับ พรุ่งนี้ผมจะ แอด อะไรนอกจอ อธิบาย นี่ครับ รีบตั้งแล้วก็รีบ ถ่ายไปจบคลิปกัน โอ้โหหิมะตกด้วยเยสเตอร์ นะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวเพราะว่า ถ่ายที่หลังก็ได้ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะฮะดูครับบ้านกากาจำลองหลังหนึ่งนะครับ ถ้าอยากให้ผมลงคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์ได้นะครับผมโอเค ถ้าชอบกดไลค์ผมด้วยนะครับถ้าไม่ชอบ กดอะไรก็ได้ครับคอมเมนต์ก็ได้ครับถ้าไม่ชอบก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะไว้แค่นี้นะฮะถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะครับจบคลิป สตรีมเพิ่ม You know ยังไม่มี skin เลย อ้าว